โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับกันมากับ map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้มุมมองอาจจะแปลกไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่กันในมือถือนั่นเอง ผมแชร์ภาพเข้าจอคอมนะครับ ถ้าเกิดว่าบางช่วงเนี่ยมันกระตุกเนี่ยต้องขออภัยนะ แต่ที่ผมต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรนะ ผมแค่เบื่อกับการเล่น Roblox แบบเก่าๆแล้วคือเล่นบนคอมผมเล่นจนเบื่อละ ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าการเล่นในมือถือเนี่ยมันยากแค่ไหนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาลองหาผลเกิดนะฮะในมือถือเนี่ยแล้วก็ไปล่าเจ้าทะเลดูนะครับ มาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่านะ ฝากกดไลค์ด้วยสักคนละทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปนี้นะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass แบบต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop อย่างแรกเลยนะฮะตอนนี้ต้องรอผลเกิดนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ซึ่งผลจะเกิดอยู่ที่ 45 นาทีนะฮะ อันดับแรกเราต้องฝึกก่อนนะครับ เราต้องฝึกการใช้skill
Let's go.
เฮ้ย แม่งเอ้ยเล่นยากว่ะแค่กระโดดยังยากเลย เฮ้ยบอสไม่เกิด อ้าวชิบหายแล้วแปลว่าผมยังอยู่ในเซิร์ฟนี้ไม่ถึง 20 นาทีเลยดิอย่างงี้ต้องรอนานฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเสกเลยแล้วกันนะครับ 50 Robux โอเคจ่าย มาลองดูดิ ผมจะสามารถสู้กับมันได้หรือเปล่า ก่อนอื่นต้องเปิด shift lock ใช่ปะโอเคเปิด shift lock ก่อน shift lock โอ้ยกดไม่ค่อยติดเลยหมัดลองใช้หมัดนะ ทิมเข้าไป โอ้ย combo ปุ๊บ ขวนก็ขวนดูดเอาชิบหายละมั่วหมดแล้ว เล่นอะไรวะเนี่ยมันเล่นยากจังวะ มา เฮ้ยได้ดาบด้วย ไปเราไปสู้กับโดฟามิงโก้นะครับบอสที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะของโลก2ขอให้ได้ผลดีๆแล้วกันนะ เราอุตส่าห์มาใช้มือถือนะ คือแม่งถ้าได้ผลกากๆมาเนี่ยผมร้องเลยอะ โอเค สู้กับมัน ดูดหน่อยดิขอดูดหน่อย ดูดแล้วก็ลากกลับมาครับลากกลับมา combo ร่างสองว่ะกระจอก นี่มันเปิดเผา มาดิ โดนไปไงแม่งตีกับบอสยังมันขนาดนี้ เอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ นี่นะควร ไม่ชิวผมว่าได้อยู่โอ้โหแต่ว่าเลือดนี่ก็จะหมดแล้วนะแป๊บนึงครับผมปรับภาพอะไรวะเนี่ยมันดูกากจังเลยวะโอ้ปรับสุดแล้วโอ้โหนี่คือภาพสุดนะอย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่ามันแหลกหรือว่ากระตุกนะครับไม่ได้ใช้สายอะนะแชร์จอเอามันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละคือไม่คิดว่าจะได้มาเล่นในมือถือไงผมก็เลยไม่ได้ซื้อสายไว้นะครับโอเคเรามาดูกันนะครับว่าถ้าผมสุ่มผลในมือถือเนี่ยจะเกลือหรือเปล่ายิงแม่งไม่น่าเกี่ยวนะครับน่าจะเกลือกัน3 2 1ก็สุ่มเลยดูดิเกลือไหม เราไม่สามารถเห็นได้เลยนะฮะเราต้องกดดูเองด้วยเฮ้ยน้ำแข็งว่ะนี่ถ้าเกิดว่าเป็นผลเกิดนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเว้ยมีร้านค้ามีอะไรขายบ้างเฮ้ย gravity ขาย <laughs> gravity เนี่ยนะไปที่ลาวาแล้วกันนะครับ เราก็จะมาจัดการกับ Smoker วางมือถือดีๆก่อนคือมันเล่นยากอ่ะคนที่ไม่เคยเล่นมือถือนะคนที่แบบไม่เคยเล่นในมือถือมาก่อนแล้วมาเล่นอ่ะมันยากนะเว้ยสวัสดีครับพี่ เปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยเดินไม่ติดเดินไม่ติดเดินไม่ติดลำบากแท้ นี่เหรอวะ นี่เหรอวะมุมมองของคนที่เล่นในมือถือมาตลอดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมจะรอดไหมเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ วันนี้ขอได้เจ้าทะเลสัก2ตัวก็ยังดีนะฮะ คือไม่ขอเยอะขอแค่2ตัวก็ยังดีแม่งเล่นอย่างยากเลยผมจะตีบอสทุกตัวเลยนะครับที่มันแบบสามารถตีได้นะอยากลองใช้ผลอะ ใช้ผลอะไรดีวะผลเล่นยากๆเอ้ยผลมังกรผลมังกรเฮ้ยอยากรู้ว่าถ้าใช้ผลมังกรมันจะเก่งแค่ไหนวะ บินเลยมาดิโอ้ยชนก็บินยังไม่รอดเลยเว้ยเอาอะไรไปสู้เนี่ยเจ้าทะเลลองดูครับกด skill C เป็นไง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 เดี๋ยวหันหน้าไงวะอ๋อโอเคโอเคโอเค เกาะคอเกาะคอ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ยิงยิง ถ้าใครดูเรื่องหงุดหงิดผมขอมาจริงๆ ผมก็หงุดหงิดเหมือนกัน ดูดดูดแล้วก็ นี่ไง โอ้ยได้ double key มาโอเคฮะไปเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับไปที่เกาะไหนดีวะบอสนี่ปะนี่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  โอ้ยเล่นยากว่ะแป๊บนึงผมหาที่วางโทรศัพท์ดีๆก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับไม่เล็กน้อยเลยน่าจะกระตุกเยอะเลยอ่ะตอนนี้ผมไปเปลี่ยนโปรแกรมมาละนะไปจ่ายเพิ่มมาอีก100 <laughs> คือแม่งคลิปนี้ก็เสียตังค์เลยเสียตังค์กับการซื้อโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมจะไปซื้อสายแล้วนะครับมาเรามาสู้กับบอสตัวนี้ดู ผมจะไหวไหมเนี่ย คือถ้าแบบเจ้าทะเลมันสามารถข่วนได้แบบนี้มันจะง่ายไงแต่ว่าเราข่วนไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเราต้องใช้ skill เอาสำหรับเจ้าทะเลผมว่าถ้าเกิดว่าผมได้ผลแมมมอสหรือไม่ก็ผลดีๆผมว่าน่าจะเฟี้ยวน่าดูเลยผมลองใช้ผล control ดิ ผลที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ Blox Fruits นะครับแป๊บนึงนะอ้าย ขอแบบ ไอ้โดนอ้าวนี่ไง มาดิมาดิมาดิตัดผมตัดละผมตัดละผมโยนแล้วผมโยนแล้วผมโยนโดนเป็นไงมือใหม่มือใหม่หัดโยนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอ้ยโดนโดนโดน แล้วก็มี skill หนึ่งครับที่ผมจะให้มันโดนแบบจริงๆอ่ะไอ้ skill สุดท้ายเลย Gamma Rush อยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่นี่นี่เดี๋ยวผมใช้ skill มาเฮ้ยอย่าพึ่ง โดนไหม โดนอยู่นี่ไม่โดนนะครับอ้าว damage แม่งโหดว่ะ damage โหดมากแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โดนเข้าไป เล่นยากว่ะจริง ถ้าเล่นในมือถือมาตั้งแต่แรกอ่ะผมว่าน่าจะเล่นได้เว้ยคือผมไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แรกไงคือเกมมือถือถามว่าเคยเล่นไหมเล่นนะครับเล่นมาตั้งแต่แรกเล่นก่อนคอมอีกเกมมือถืออ่ะแต่ Roblox ไม่เคยครับ Roblox ไม่เคยครับนี่คือครั้งแรกครับผมเปิดประสบการณ์มากนะรอบนี้จะลองใช้ผลเสือดูนะฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแปลงร่าง มาเฮ้ยเปลี่ยนโปรแกรมแล้วรู้สึกลื่นขึ้นนะครับจริงๆเพราะงั้นทุกคนต้องกดไลค์นะครับเพื่อค่าโปรแกรมของผมนะครับ2โปรแกรมแม่งรวมกันเกือบ300 บาทผมจะลองมาสู้กับไอ้บอสตัวนี้ดูนะครับบอสที่ค่อนข้างที่กระจอกเลยเปิดด้วย skill Z เตะด้วย skill C เตะไปไหน <laughs> เตะไปไหน โอเคโอเค skill F ทำอะไรได้เป็นการพุ่งไปเตะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดพุ่งไปเตะ เอ๋ยโดนอยู่สวยตอนนี้คือผมต้องรอผลเกิดไงนะฮะทุกคนอาจจะเห็นผมเดินไปเดินมานี่คือไม่ใช่อะไรเว้ยใช้ผลอะไรดีวะคือผมต้องลองหลายๆผลไงเผื่อได้ผลกากเผื่อได้ผลจรวดฮะในระหว่างที่รอผลเกิดอะต้องทำให้นิ้วตัวเองชินก่อน ไม่งั้นแม่งเล่นยากแน่นอน skill Z ครับเป็นการยิงใช่ไหม เฮ้ยได้อยู่ skill X เฮ้ย skill C โอ้ยทำไมผลมันดูดีจังวะดึงแล้วก็ดูดดึงแล้วดูดดูดแล้วดึง เลิกสแปมได้ไหมไอ้ skill เนี่ยมันอะไรจะขยันขนาดนั้นวะรีบเหรอเราอะฮะรีบหรอรีบหรอโอเคตอนนี้น่าจะตบหมดทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราได้ไปเจอกันตอนที่ผลเกิดนะครับผมจะได้เก็บผลแล้วก็มาล่าเจ้าทะเลนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้ากระตุกผมต้องขออภัยจริงๆ
A few moments later.
ตอนนี้ครับผลก็ได้เกิดไปเรียบร้อยแล้วฮะห่างจากที่นี่นะครับอยู่ที่ 1,090 เมตรนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ใกล้ๆนี่แหละไม่ไกลหรอกนะครับลองดูที่นี่ดิเกิดเปล่า อ้าวไกลด้วยเกิดที่ไหนวะอ๋อที่เกาะนู้นปะขี้เกียจไปวะเกาะกะโหลกนะฮะมีเปล่าเอ้าไม่มีเกิดไหนวะมันน่าจะเกิดอยู่ที่เกาะนี้นะครับเกาะลาวาไม่รู้ใช่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็น่าจะเป็นเกาะเนี้ยเกาะผีเอาลองไปที่นี่ก่อน อยู่ที่นี่นะฮะ90 เมตร100 เมตร100 เมตรขอผลดีๆนะฮะ เพราะว่าผมต้องใช้มันในการล่าเจ้าทะเลทั้ง2ตัวเลย อย่า drop ผลกากๆมาเลยขอร้องอีกแล้วอ่ะไม่ว่าจะล่าอะไรผมก็ต้องได้ผลนี้ตลอดเลยเว้ยผมโคตรเซ็งเลยโอเคครับกินก็กินผลแรกครับคือผลควันนะฮะผมว่าน่าจะไหวแหละผลไม่ได้กากขนาดนั้นใช่ปะ ล่าลิปทานก็ลองมาแล้วไง แค่เจ้าทะเลเองคือผิดหวังว่ะแม่งเอ้ยไม่อยากใช้ผลนี้มาเล่นในมือถือทั้งทีไม่ต้องมาใช้ผลควันไปครับเดี๋ยวเราเสกเรือแล้วก็ไป AFK กันนะฮะเดี๋ยวผมขอใช้เรือลำนี้เลยเรือมันเยอะดีฮะ2,500เฮ้ยขับเรือยากจังวะแป๊บนึงนะแถวๆนี้น่าจะเกิดนะครับโอเคไปเจอกันตอนที่เจ้าทะเลเกิด
A few moments later.
โอเคตอนนี้นะครับเจ้าทะเลเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสู้กับมันเลยนะฮะเอ้ย ใจเย็นดิเพิ่งมาแป๊บนึงเอา skill X skill C แล้วก็เอา skill Z ไปเคาะมันใกล้ๆ skill F บินใส่ โดนขัดหมดเลยนี่แน่ F บินใส่ครับ ควัน ทุบไปลำบากเหลือเกิน มาเปลี่ยนมาก่อนคือจอมันใหญ่นะฮะจอมือถือมันเป็นจอ iPad นะมันใหญ่มากนิ้วผมมันค่อนข้างที่จะสั้นเลยเว้ย จริงๆมันก็ไม่สั้นขนาดนั้นหรอกถ้ามันจอปกติอ่ะมันก็พอกดได้ไง แต่แม่งจอมันใหญ่อ่ะแล้วมันหนักเอาเปิดเผาเปิดเผาเปิดเผาด้วย ตัวแรกจะรอดไหมเนี่ย กระตุกหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะถ้ากระตุกต้องขออภัยเปิดเผาไงวะอ๋อนี่ปะ awake awake ดิเอ้าผม awake ไม่ได้อ่ะแป๊บนึงนะ เราต้องจอฟ้าก่อนปะแล้วก็กดไปที่ awakening awake โอ้โหนึกว่า awake ไม่ได้ เรียบร้อยครับตัวแรกเฮ้ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่หว่าตอนแรกผมนึกว่ามันจะยากกว่านี้ตัวแรกผ่านไปได้ด้วยดีนะครับไม่ได้ยากขนาดนั้นตอนแรกผมนึกว่ามันจะยากจนแบบผมตายไปหนึ่งรอบแล้วก็ต้องกลับมานั่ง AFK ใหม่อะไรอย่างงี้ไปเดี๋ยวเรารออีกตัวหนึ่งมาดูว่าจะได้หรือเปล่านอกจากเจ้าทะเลนะครับผมยังต้องมาสู้กับแม่งเอ้ยเรือผีเอาไงวะเนี่ยคือถ้าเรือพังเรือผีจะหายไปใช่ไหมมาผมลองตีดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับเรือผีนะ เอาง่ายขนาดนี้เลยเหรอตบไป2ทีตายเนี่ยนะโอ้มาอย่างงี้มันต้องมาเหอะ <laughs> มาอย่างงี้มันต้องมาจริงๆโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเจ้าเกิดนะครับรอนานแล้วยังไม่เกิดเลยเนี่ยในที่สุดนะครับเกิดอีกตัวแล้วนะฮะจริงๆไม่อยากให้เกิดเท่าไหร่นะครับทุกคนอาจจะเห็นเลือดเรือเหลือค่อนข้างน้อยนะฮะในระหว่างที่นั่ง AFK มันมีเรือผีมาโจมตีนะครับผมก็จัดการมันไปแหละนะฮะระหว่างสู้ก็เสียเลือดนะครับเสียเลือดเรือนะเลือดผมไม่ค่อยเสียหรอกเรือผีมันไม่ค่อยตีคนเดี๋ยวเราเนี่ยรีบจัดการมันให้เสร็จแล้วกันนะครับเลือดแค่200,000เองจิ๊บจิ๊บไอตัวนี้ใช้หมัดแวมไพร์นะค่อนข้างที่จะง่ายเพราะว่ามันทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแนะนำว่าใครอยากตีเจ้าทะเลใช้หมัดแวมไพร์นะ คุณอาจจะรู้แล้วแหละนะครับแต่ผมบอกอีกทีนึงนะโอเคมา เลิกยิงก่อนแป๊บ <laughs> แม่งจมน้ำไปบ้างเลยเนี่ยเฮ้ยมันชอบหันหน้าเองอ่ะเพราะว่าผมกดปุ่มไม่ค่อยโดนนะครับโอเคเรียบร้อยตัวที่2ไม่ drop อะไรเลยนะครับผมอยากให้เป็นแบบเมื่อก่อนนะที่แบบปุ่มเดินมันสามารถปรับได้ใช่ไหมน่าจะแล้วแต่เกมนะครับเกมไหนมันปรับได้ก็คือปรับได้เกมไหนแอดมินเขาล็อกไว้ก็คือน่าจะล็อกไว้เลยมาตอนนี้ครับเราจัดการไปแล้ว2ตัวฮะถือว่าง่ายนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะฮะตอนนี้ก็โรงงานใกล้จะเกิดนะครับอีกประมาณ30นาทีมั้งผมว่าอยากจะลองตีโรงงานดูมาดูว่าผมจะได้ของดีหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่โรงงานเกิดเลยนะครับโอเคครับมาถึงเวลาที่โรงงานเกิดแล้วนะครับซึ่งเกิดพร้อมกับผลปีศาจเลยนะจัดการโรงงานก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีเวลาตีแค่5นาทีส่วนผลปีศาจมีเวลาประมาณ 10-20 นะครับมั้งผมไม่รู้เหมือนกันผมลืมนะ มาขอบทดีๆนะ มันตีช้าจังเลยวะเป็นเพราะผลควันแน่เลยดูทรงแล้ว ชึบ ดูด damage แรงมาก 50,000นะ50,000นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้ยตีไม่ค่อยโดนเลยอีกแค่14,000ครับทำไมมันเหมือนตีไม่ค่อยโดนเลยวะแป๊บนึงนะผมหามุมก่อน มุมนี้ได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เรียบร้อยครับได้ผลอะไรวะคือผมชอบมือถือตรงที่เราต้องลุ้นเองอะว่าเราได้ผลอะไรนะฮะมาเรามาดูพร้อมกัน3 2 1ผล dark เฮ้ยผลดีอยู่ทำไปเล่นไปโอเคเก็บไว้ฮะไปเราไปหาผลเกิดกันนะครับอยากรู้ว่าได้ผลอะไรคือเก็บเสร็จแล้วก็ปิดคลิปแล้วจริงๆงั้นผมไม่เล่นต่อหรอกไปที่ green zone ก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ที่นี่น่าจะเกาะหิมะ โอเค29 เมตรน่าจะเกิดที่เดิมเลยนะครับปกติก็ชอบเกิดอยู่แถวๆขอบๆอ่ะชึบชึบชึบยุ่งยากมากอ๋อนี่ไงโอ้ยผลไฟ เฮ้ยไม่เกลือว่ะแล้วทำไมผลแรกมันถึงเกลือวะเนี่ยมันไม่ drop มาตั้งนานว่าผลไฟผล dark อะไรเนี่ยผมทำตื่นไม่หมดแล้วผล2ผลนั้นน่ะโอ้โหแล้ว drop ผลควันมาผลแรกเซ็งเลยมาดูครับว่าผมสามารถสุ่มผลได้หรือยังนะครับน่าจะไม่ได้หรอกนี่ไงขาดอีก36นาทีนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับไม่มีอะไรมากฮะคืออยากจะลองเล่นในมือถือไงอยากจะรู้ว่าความทรมานของคนที่เล่นในมือถือเนี่ยเป็นยังไงนะครับเอาจริงๆนะมันแบบถ้าเล่นมาตั้งแต่แรกอ่ะมันก็เล่นได้นะครับซึ่งผมก็เล่นมือถือมาตั้งแต่แรกนะเว้ยก่อนจะมีคอมนะผมเล่นมือถือมาตั้งแต่แรกแต่ไม่ได้เล่น Roblox ไงผมเล่นเกมอื่นนะฮะแต่ผมฝึกอีกนิดหน่อยอาจจะชินกว่านี้นะโอเคในคลิปนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม